สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ผลงานอีกชิ้นหนึ่งครับ ที่ ตกแต่งเพิ่มเติม ทำเป็นสไตล์ รถบ้านครับ ลำนี้ก็ถือว่าจัดเป็น รถใหญ่เลยทีเดียวครับ เป็นเจ้าฮีโน่ฮะ อิมิเนเตอร์นะครับสามร้อยนะครับ สองพันยี่สิบ ครับตัวนี้ครับ ก็มา เซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับ หลังจาก คุณพี่เฮียต้นครับ ได้ตกแต่งจาก เป็นตู้นอนนะครับ มาแล้วนะครับแล้วก็มาเซ็ตช่วงล่างใหม่แล้วก็มาตกแต่งแหลกหลังคาบนหัวเก๋งแล้วก็กันชนหน้านะครับ ที่เราเห็นนี่ฮะ กันชนหน้าใส่วินติดวินใส่สปอตไลท์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานสร้างครับ ไม่มีขายครับ แล้วก็ เติมแหลกหลังคาบนใส่สปอตไลท์นะครับเป็นงานสร้างนะครับ ลำนี้เป็นสี่ล้อกลางนะครับ สี่ล้อกลางมาป้ายแดงๆก็จะจะมีแต่หัวเก๋งมานะครับ แล้วก็มา ทำเป็นตู้นอนครับ เพื่อให้เหมาะสำหรับกับ งานอดิเรกของเฮียต้นครับ จัดเซ็ต ช่วงล่างใหม่ครับ จัดแหนบใหม่แล้วก็เปลี่ยนโช้คเป็น monotube นะครับ sub tank แยก เปลี่ยนโช้คเป็น sub tank แยกปรับแปดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับว่า มีอะไรตกแต่งเพิ่มเติมไปบ้างนะครับสำหรับรถลำนี้นะครับ เป็นใช้สำหรับรถ ตู้นอนอเนกประสงค์ครับ จะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนไกลๆต่างจังหวัดจังหวัดนะครับ ไม่ต้องไปเช่าโรงแรมครับ ลำนี้ตอบโจทย์ได้เลยครับ ตู้ที่เราเห็นก็จะมี พวกห้องน้ำห้องครัว ห้องนอนห้องนั่งเล่นอยู่ในห้องอยู่ในตู้เดียวเลยครับ อ่าถือว่า ไปลำเดียวนี่ถือว่าครบจบสูตรนะครับ ครบเครื่องครับ <laughs> มา ส่วนใหญ่จะเห็นกันในเป็นสไตล์รถ ลากไปทั้งลากไปทั้งตู้อะไรอย่างนี้ครับแต่นี่เป็นจัดเป็น ไปทั้งคันเลยครับทั้งคันคือรถเป็นสี่ล้อกลางไปเลยฮะ <laughs> ไม่ต้องลากต้องจูงกันแล้วครับ <laughs> อ่ะ อันนี้แล้วแต่ความชื่นชอบของลูกค้านะครับ รถตู้นอนก็มี ขายกันเยอะครับ แต่สไตล์แบบนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ มาดูรายละเอียดใกล้ๆครับ เป็น Eliminator สาม สามร้อยนะครับตัวนี้ Hino ครับ บางทีเรียกผิดเรียกถูกต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้เก่งทางศัพท์นะครับ <laughs> นี่ครับเป็นงานสร้างใส่ ทำเป็นกันชนหน้าด้วยนะครับ กันชนหน้าที่เราเห็นนี่ก็ จะมีถาดวินติดวินด้วยนะครับ วินที่เลือกใช้ก็เป็นวินเชือกนะครับ สะดวกสบายในในในการใช้งานนะครับ หญิงใช้ได้ชายใช้ดีครับ เป็น top speed หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ครับ นะฮะ ไม่มีบาดมือครับ นะ ของ Top Speed ครับมาแรงๆโหดๆอยู่แล้วครับ ลึงสบายๆนะครับ เป็นงานสร้างนะครับ กันชนตัวนี้นะฮะกันชนพร้อมถาดวินนะครับ พร้อมลบพูดกันง่ายๆก็ว่ากันอย่างนั้นฮะ <laughs> อ่านี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถาดแหลกข้างบนนะครับ นี่ก็เป็นงานสร้างนะครับเป็น ทำเป็นราวบนแล้วก็ ติดสปอตไลท์บนหลังข้างข้างหลังก็เป็น ถาดแหลกนะครับใส่สัมภาระต่างๆนะครับจะเป็นพวกเสบียงกระเป๋าอะไรต่างๆนะครับ ได้หมดนะครับ ด้านบนก็จะยาวออกมาจากหัวเก๋งนิดนึงครับ เพื่อให้ balance กับ ตู้ด้านหลังนะครับพอดีพอดีครับ อันนี้งานดิบๆนะครับยังไม่ได้พ่นสีนะครับ เป็นงานดิบงานสร้างเพิ่งจะเสร็จครับ เดี๋ยวเราถอดมาตกแต่งแล้วก็ ทำการพ่นสี อีกทีนึงครับ ดูงานดิบไปเลยฮะ ด้านบน ตัวนี้ก็จะมีเสากะระยะด้วยนะครับนี่ฮะ เสากะระยะนี่ก็เป็นโคนสปริงนะครับ นี่ฮะ แต่งเติมให้สวยสวยงามครับ ก็จะ balance ว่าอ่าเวลาโลนหัวเสาแล้วก็ไม่ต้องไปแล้วครับวัดความสูงได้ครับจาก ใต้สะพานลอยใต้สะพานอะไรต่างๆนะครับ วัดความสูงได้เสากะระยะนะครับ มาดูด้านล่างครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น จัดอัพช่วงล่างใหม่นะครับเซตแหนบใหม่นะครับแหนบนี่ก็ เดิมทีจะจะค่อนข้างจะตึงๆครับ วิ่งแล้วเด้งๆนะฮะ ก็มาจัด เป็น โช้ค sub tank ของ Profender ปรับแปดนะครับนี่ฮะ ที่เราเห็นนี่ครับ ส่วนแหนบเราก็มาจัดเซตใหม่ฮะเพื่อให้ได้ความสูงที่เราต้องการแล้วก็ความนิ่มที่เราต้องการนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังเหมือนกันครับ ด้านหลังเราก็มาเซตเซตใหม่นะครับ นะฮะเป็นโช้ค sub tank เหมือนกันครับ เซตแหนบใหม่แล้วก็ จัดความสูงใหม่นะครับ เพราะน้ำหนักที่เรา เติมเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่เราก็มาเซตใหม่ให้มันได้ระดับขับขี่ได้นุ่มนวลนะครับ ล้อที่เห็นนี่ครับเป็นล้อ standard จากโรงงานมานะครับตัวนี้ เป็นล้อเป็นสี่ล้อนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ครับ ยางเปลี่ยนเป็นดอก เอ ที ครับ ถือว่า ยางก็เพิ่มหน้ายางให้มันกว้างขึ้นนะครับ ด้านหลังกำลังแต่งเติมอีกนิดนึงนะครับกำลังใส่ ด้านหลังยังไม่มีอะไรนะฮะเดี๋ยวจะใส่ที่ลากเทรลเลอร์ลากเรือลาก พ่วงอะไรต่างๆนี่เดี๋ยวกำลังกำลังจะติดตั้งนะครับกำลังทำอยู่นะฮะ ลำนี้ก็ ข้างหลังก็ประมาณนี้ครับ อ่า อ่านี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะครับว่า มีอะไร น่าสนใจบ้างครับ ข้างในนี้จะเป็นห้องน้ำห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องนอนในในห้องเดียวครับ มาพบกับเจ้าของเลยครับเฮียต้นครับสวัสดีครับเฮียต้นครับ
สวัสดีครับ
นะครับเจ้าของ อ่าไอเดีย เอาสี่ล้อเล็กสี่ล้อสี่ล้อกลาง มาทำเป็นรถตู้เคลื่อนที่นะครับซึ่งมีประโยชน์มากมายครับจะเป็นออกเที่ยว adventure ใช่ไหมเฮีย
ครับ
อ่าแล้วก็ อ่า เป็นตัวนี้ก็ประหยัดค่าโรงแรมไปเยอะใช่ไหมเฮีย
ครับ
อ่าเป็นในแนวแบบเราชอบไปที่ไหนเที่ยวที่ไหน รู้สึกว่าเฮียทำเกี่ยวกับ อ่าโครงการบ้านด้วยใช่ไหมครับ
โฟกัสบ้าน แล้วก็ธุรกิจขนส่งครับ
ธุรกิจขนส่ง
ครับ
กับบ้านจัดสรรใช่ไหมเฮีย ลำนี้ก็ตอบโจทย์เลย
ตอบโจทย์ ได้พักผ่อนกับครอบครัวได้
อ๋อพักผ่อนก็คือ
ครับ ท่องเที่ยวได้
เรา ท่องเที่ยว
ครับ
ไม่ต้องไปหาโรงแรมแบบบางทียุ่งยากนะ
ครับ ครับ
หาโรงแรม <laughs> บาง
ก็สะดวกสบายหลายอย่าง
อ่าอยู่ในป่าไม่รู้จะไปเช่าโรงแรมที่ไหนตัวนี้ก็คือสะดวกที่ไหนจอดที่นั่น
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็แต่งให้มันกึ่ง off off-road นิดหนึ่ง
อืม
ครับเพื่อประโยชน์ใช้งาน
ครับ
ครับ
ออกในแนวเชิงออฟโรดแบบ
นิดหนึ่ง
อ่านิดนึง <laughs> ไม่นิดนะมึง <laughs> เออทีนี้อยากจะดูข้างในเฮียมันมันเป็นยังไงฮะเห็นว่ามีทั้งครัวมีทั้ง
ครับ <chuckles> ครับ ก็
อ่า
ก็ค่อนข้างจะครบครับ
ค่อนข้างจะครบเนาะเราไปดูกันครับ
ครับ แต่ว่าก็ยังไม่เรียบร้อยครับ จะมีปรับแต่งอีกหลาย
อ่า ยังไม่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ
ครับ ก็มีเครื่องปั่นไฟเพิ่มเติม
นี่ครับ อ่าเฮียลอง present หน่อยนิดนึงว่ามันเป็นแบบไหนฮะ
ก็จะเป็นห้องนอน มีโต๊ะทานข้าว แล้วก็ตู้เย็นครับ
อืม
ห้องน้ำ
มีห้องน้ำด้วยฮะ
ครับมีห้องน้ำใช่ครับ
นี่ห้องน้ำเปล่าเฮีย
ห้องน้ำครับ
ที่เราเห็นนะครับเป็นห้องน้ำนะครับ
ใช่ครับ มีห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำห้องครัว
ก็ ใช่ครับแล้วก็
ห้องครัวนี่มีทั้งเตาปิกนิก
มีด้วย มีทั้งเตาอบ เตาย่าง
อืม
เตาแก๊ส เตาไฟฟ้า
อืมมีครบเลยครับนี่ฮะ
ครับ มีแอร์สำหรับ Motorhome ครับ
นี่ครับ
แล้วก็มีเครื่องปั่นไฟครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เตาแก๊สใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นเตาแก๊ส เตาอบ แล้วก็เตาย่างได้
เตาอบเตาย่างเตาแก๊สนะครับในตัวเดียวกันหมดเลยนะครับนี่ครับ
ครับใช่ตัวเดียวกัน
นี่ฮะ ด้านบนนี้ก็จะเป็น เป็นตัวดูดอากาศด้วยใช่ไหมฮะ
อา ตัวนี้เป็นแอร์ครับแอร์
เป็นแอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าส่วนอากาศฟอกอากาศ
แล้วก็มีช่อง เอ่อ
ถ่ายลม
ใช่ครับ ช่องสำหรับดู
อ่า
Sunroof ครับ
อ๋อเป็นสลูปเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
สลูปก็คือ
เปิด
เปิด
รับแสงมา
รับแสงรับอากาศได้เราไม่อยากไม่อยากเปิดแอร์ตลอด
ครับใช่ครับ ครับ ก็เปิดให้เปิดอากาศได้
อ่ะ เอานี่นี่เป็นสลูปนะครับเป็นสลูปตักเปิดออกมาก็เป็นที่โล่งเป็นช่องว่างนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อ่าส่วนตัวนี้ที่เราเห็นก็คือเป็นแอร์นะครับตัวนี้
แอร์ ครับ ครับ
อ่าปรับได้จากจะจะเป็นแอร์ร้อนแอร์หนาวได้หมด
ได้ครับ
อืมนะครับ ส่วนฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็เป็น อ่า
หน้าต่างครับ
หน้าต่างใช่ไหมเนี่ย
ครับ ผ้าม่านเป็นหน้าต่าง
อ๋อผ้าม่านนี้เป็นหน้าต่างใช่ไหมครับ
เป็นหน้าต่าง
อ่าเป็นหน้าต่างเหมือนบ้านเราเลย
เปิดได้ใช่ครับ
อ่านะครับดูดูใกล้ๆนิดนึงฮะ นี่ครับ ที่เราเห็นเป็นม่านนี่เป็นหน้าต่างนะครับเฮียต้นบอกนะครับ แล้วก็นี่ฮะ เป็นสไลด์บานบานสไลด์นะครับ บานเลื่อนฮะ ส่วนเบาะนี่ก็ อ่าเนี่ยนั่งเล่น นั่งเล่นจิบกาแฟกาแฟนั่งเล่นไพ่อะไรอย่างนั้น <laughs> อ่าพูดกันเล่นนะครับ เนี่ย โต๊ะกลางแล้วก็นอนก็ รู้สึกว่าถ้านอนปุ๊บเนี่ยเราเราพับได้ไหมครับโต๊ะกลาง
พับได้ครับ
อ๋อ
ก็เอาเบาะด้านข้างมาวางตรงกลาง แล้วก็ยกโต๊ะออกครับ
อืมก็คือ
ก็จะเป็นที่นอน
ก็คือโต๊ะกลางนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย
ไม่ใช่ปัญหาสำหรับยกออกได้
ยกออกปุ๊บเราก็
ปรับเปลี่ยนได้
เปลี่ยนเป็นที่นอนได้เลย
ครับ
นะครับนี่ฮะ ประโยชน์มากมายครับรถคันนี้ครับ ไอ้ที่เราเห็นยังไม่ได้ขนของออกนะครับชักชักโครกที่เปลี่ยนออกจากเดิมใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
ชักโครกเปลี่ยนออกแล้วก็นี่ฮะไอ้ของพวกนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ
อันนี้เครื่องปั่นไฟ
อันนี้เครื่องปั่นไฟใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
เครื่องปั่นไฟนี่ยังไม่ได้ติดตั้ง
ก็ติดตั้งในรถพ่วงอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อจะใส่รถพ่วงไปอีกทีหนึ่งอ๋อ
ใช่
นี่ครับเครื่องปั่นไฟนี่ก็ ก็คือไฟบ้านดีๆแล้วนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับ รถคันนี้นี่แหม มูลค่านี่ ตอบไม่ได้เลยครับ นี่ครับ ของอำนวยความสะดวกนี่เยอะแยะไปหมดครับ อันนู้นเป็นเป็นวางถ้วยวางจานเก็บของใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ช่องเก็บสัมภาระ
อ่าลิ้นชักข้างบนนะครับนี่ฮะ เก็บถ้วยเก็บจานเก็บของธรรมราชต่างๆนะฮะ อันนี้เป็นซิงค์ เป็นซิงค์ด้วยล้างจานล้างถ้วย อ่าไมโครเวฟ เตาย่างนะครับ ครบเครื่องเลยนะครับคันนี้ นะครับ น่าสนใจมากครับ ถือว่า รถคันเดียวนี่จบทุกขบวนท่าครับ เป็นเจ้าสี่ล้อนะครับ อ่าสี่ล้อกลางนะครับ อ่าทำเป็นรถ อเนกประสงค์นะครับเขาเรียกอะไรนะฮะ
Camper van ครับ
camper van นะครับอ่าทำเป็น camper van ก็คือเป็นรถเคลื่อนที่ใช้งานอ่าทั่วไป
ครับ
นะครับ แล้วก็มาทำ อัพช่วงล่างใหม่แล้วก็ทำเป็นอ่า ทำเป็น เขาเรียกอะไรกึ่งสไตล์ออฟโรด
ครับ
อ่าด้านหน้านี่เป็นออฟโรดเลยครับอ่า อันนี้เฮียต้นเป็นคนออกแบบเองนะครับ อ่าดีไซน์ออกมาอยากได้แบบนี้แบบนั้นนะครับ ก็จะมาประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ฮะ งานสร้างโครงเหล็กแล้วก็ กันชนหน้านะครับนี่ นะครับ นี่เป็นสไตล์รถเคลื่อนที่รถบ้านครับ แบบสี่ล้อกลางนะครับ เฮียต้นของเราก็ ทำงานเกี่ยวกับ บ้านจัดสรรนะครับ แล้วก็งานขนส่ง เป็นงานขนส่งทั่วไปนะครับ มีบริษัทขนส่งนะครับ ก็เลยต้องใช้รถประเภทนี้เพื่อจะตอบโจทย์ให้ กับ สิ่ง บางทีกับงานเราที่เราไปนะครับบางทีอาจจะไปต่างจังหวัดพักผ่อนมั่งบางทีอาจจะไปงานอ่า สร้างหมู่บ้านนั้นอยู่ที่นั้นๆนะครับบางทีก็อาจจะไปหาเช่าโรงแรมหรือจะอาจจะไปหา มันก็จะปลูกสร้างยากก็เลยสร้างรถคันนี้เพื่อ ตอบโจทย์กับตัวเองเลยครับว่าไปไหนก็เอาคันนี้ไปด้วยนะครับ สำหรับเฮียต้นนะครับ เป็นเป็นรถแคป camper van นะครับ กับเจ้า Hino อ่า อินมิเนเตอร์สามร้อยนะครับอ่าเรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกัน <laughs> ผมนะครับ อ่า ชุดอุปกรณ์ตกแต่งนี่เขาถือว่าครบนะครับในรถคันเดียวนะครับถือว่ามีแอร์มีห้องครัวมี อ่าซิงค์ล้างจานแล้วก็เตาย่างเตาอบมีครบเลยทีเดียวครับแล้วก็แอร์ แล้วก็สลูปเปิดดูดาวด้านบนได้เลยนะครับ สำหรับลำนี้นะครับ ของเฮียต้นนี่ก็อยู่หาดใหญ่นะครับ ก็มา ใช้บริการที่ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ อ่า ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียนะครับ ผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะเยี่ยมชมสินค้าในสไตล์รถแต่งออฟโรดนะครับจะเป็น ออฟโรดรุ่น เก่ารุ่นใหม่ครับได้หมดนะครับจะเป็นงานสร้างอะไรต่างๆก็ลองโทรสอบถามกันดูนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาฝากกันไว้ด้วยครับ ผ่านไปผ่านมาทางกรุงเทพอยุธยาขาเข้ากรุงเทพนะครับก็แวะเยี่ยมชมสินค้าได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามทางเพจทาง YouTube นะครับขอบคุณมากๆครับ